ซื้อไปใช้ซื้อไปกินเกิดผลลัพธ์เกิดผลลัพธ์แล้วคนถามค่ะขอโทษเถอะไม่ต้องไปขายช่องทางไหนเลยค่ะขายตัวเองนี่แหละค่ะเพราะความจริงอะค่ะมันก็คือความจริงดูนะคะแม่ทีมเขามาบอกว่าตอนนี้ขายได้เดือนละหลายหมื่นแล้วก็ครู ครูนี่ภูมิใจมากเลยนะคะภูมิใจมากเลยนะคะเพราะถ้าสินค้าไม่ตอบโจทย์นะคะคุณอย่าฝันเลยค่ะว่าเขาจะขายไอ้ที่เขาจะกินใช้ต่อนะหมดสิทธิ์ค่ะหมดสิทธิ์เลยคุณว่าจริงไหมคะเพราะฉะนั้นคุณมันคนโชคดีเพราะคุณมาเจอสินค้าที่ตอบโจทย์ผู้คนกินแล้วกินซ้ำใช้แล้วใช้ซ้ำเพราะคนนะคะเมื่อไหร่ที่ตอบโจทย์แล้วเขาจะไม่เปลี่ยนเพราะมันเสี่ยงกับการเปลี่ยนคุณว่าจริงไหมสมมติว่าใช้แชมพูแล้วผมหนาขึ้นเรื่องอะไรฉันจะไปเปลี่ยนใช้อันอื่นถึงมันจะถูกกว่าก็ช่างหรือมันจะแพงกว่าแค่ไหนก็ช่างถูกไหมคะนอกจากคนที่ยังใช้ไม่เห็นผลอะไรเลยเพราะเขาโฆษณากูเปลี่ยนใจแล้วโอ๊ยอันนี้สามร้อยกูไปซื้อคู่ละพันดีกว่า อย่าเปรียบสินค้ากับราคาเด็ดขาดนะคะถ้าคุณอยากอยู่บนโลกใบนี้อย่างแบบ อยู่แบบได้จริงอะค่ะคุณจะไม่เปรียบราคาของสินค้า เด็ดเมื่อคุณจะไม่เปรียบเทียบราคากับสินค้าเด็ดขาดเพราะราคาตั้งจากใครคะ ตั้งจากเจ้าของแบรนด์ราคาตั้งจากอะไรคะบางคนบอกว่าก็เขาใช้ของดีเขาจึงตั้งราคาถูกเอ้ยราคาแพงไม่เสมอไปค่ะราคาตั้งตามใจของเจ้าของแบรนด์ค่ะ ครูจะบอกก็ได้ว่าครูใส่อับใต้ทะเลลึกเอ่อครูใส่อัตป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 เป็นอะไรนะสาหร่ายทะเลลึกนู้นต้องลงไปกี่โยชน์แล้วไปเด็ดมาหนึ่งยอดเพื่อเอามันมาเผยแพร่เชื้อแล้วจึงเอามันมาทำครูก็ทำได้ค่ะแล้วครูก็ตั้งราคาสักเอ่อ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างเงี้ยค่ะครูก็ทำได้นะคะหรือครูไปคุยกับโรงงานว่ามันมีตัวไหนไหมสารตัวไหนไหมที่เรียกยากๆที่แบบว่าเออต้องไปเอาจากประเทศนั้นประเทศนี้ไกลๆอะค่ะที่แบบว่าเฮ้ยคนธรรมดาไปเอาไม่ได้นะต้องแบบว่ามีตังค์แล้วก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบินมา แล้วก็แบบว่าบอกเขาว่า เออมันสารตัวเนี้ยมันต้องบินไปเอาเท่านั้นนะมันถึงจะเอามาใส่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันยากลำบากก็เลยจ่ายค่ายากลำบากมาสัก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งหัวเชื้อก็สักประมาณ สามร้อยบาทอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการตัดสินใจว่าสินค้าถูกแพง ไม่ได้เกี่ยวเลยว่าต้องใส่ของดีแล้วมันจะแพง ไม่ใช่เลยนะคะอย่าตัดสินเรื่องราคากับสินค้าเด็ดขาดจงไปตัดสิน กับผลลัพธ์ค่ะ ถ้าวันนี้คุณซื้อสินค้าราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ตอบโจทย์ใช้แล้วแม่งสวยมากใช้แล้วช่องสามห้าเจ็ดเก้าจ้างไปเป็นดารานะคะใช้แล้วมาโอ้โห อวดผิวสวยนะคะ เก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวย perfect อันนั้นเรียกว่าถูกค่ะอันนั้นเรียกว่าถูกเพราะอะไรคะมันคุ้มใช้แล้วเหมือนดาราสามห้าเจ็ดเก้าจ้างไปเล่นหนังเล่นละคร นะคะแต่ถ้าคุณซื้อสินค้าราคาหนึ่งร้อยบาท ถ้าคุณซื้อสินค้าอ้าถูกดีหนึ่งร้อยบาท แต่ใช้ปุ๊บยิ่งใช้หน้ายิ่งเหี่ยวยิ่งใช้หน้ายิ่งดำยิ่งใช้โอ้เมเจ้าใครเห็นก็ตกใจมึงไปอยู่ขุมไหนมาอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าอะไรคะหนึ่งร้อยบาทแม่งโคตรแพงอ่ะมันแพงสุดๆเพราะมันไม่ตอบโจทย์แสดงว่าอะไรคะ คุณจงตัดสินใจเลือกสินค้าที่ผลลัพธ์ไม่ใช่ที่ราคา จำเอาไว้นะคะถ้าคุณอยากอยู่บนโลกออนไลน์ได้แบบไม่ต้องโดนหลอกหรือ เอาที่ กูสบายใจกูเห็นราคาแพงแล้วกูสบายใจก็ได้ไม่ผิดโลกใบนี้ไม่มีถูกผิดจำเอาไว้นะคะในเรื่องของตั้งราคาในเรื่องของการตั้งราคาถูกแพงไม่มีถูกผิด อย่าไปตำหนิเขาว่าสินค้ามึงแพงแพงสินค้ามึงถูกถูก ครูนี่หมั่นไส้จังเลยนะไอ้พวกสินค้าแพงๆถูกๆพวกเนี้ยโอ้ยสินค้าครูแม่งถูกกูไม่กล้าใช้กูกลัวใช้แล้วหนังหน้ากูจะแบบโน่นนะอ่ะปุ๊บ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 ไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยค่ะหรือ สินค้าครูแม่งโคตรแพงคนระดับกูต้องเก้าสิบบาทห้าสิบบาทโอ้อะไรไม่รู้สามร้อยบาทสบู่อะไรของมันร้อยห้าสิบบาทกูไปซื้อ เนี่ยกูเดินตลาดนัดก้อนละยี่สิบเพียบกูเดินตลาดนัดก้อนละสิบบาทเพียบ คุณคะ ครูเคยบอกแล้วว่าคุณค่าของสินค้าไม่ได้อยู่ที่ราคา